สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ทางช่องจินตนา Channel จินตนาจะนำแนวทางค่ะ เป็นแนวทางลาวพัฒนาเอามาฝากคุณผู้ชมค่ะ กล่องปรับค่ะกล่องไม่ปรับยากค่ะคุณผู้ชม เป็นลาวพัฒนาของวันที่ 3 มกราคม พศ 2568 ค่ะ จินตนากะถือโอกาสอวยพรปีใหม่ให้คุณผู้ชมเนาะค่ะสำหรับผู้ที่เขามาเบิงหลังปีใหม่แล้วท่านได้เบิงลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะเป็นงวดแรกของปีนี้ค่ะ คุณผู้ชมลาวพัฒนานะคะจินตนานำมาฝากคุณผู้ชมเป็นแนวทางนะคะ แนวทางที่ได้มามื้อนี้ค่ะ เป็นลาวพัฒนา ร่วมเซียนค่ะ จินตนาจะร่วมให้เลยเพราะว่า ลงบ่ทันค่ะ คุณผู้ชมเป็นไข้ เรารู้สึกว่าเป็นคานๆไหมคะเพราะไข้เราเป็นคานๆเป็นคานเขียนคานลูกคานไปคานมาไหมคะคุณผู้ชม มัน <laughs> กินยาแล้วให้ง่วงนอนนั่งกินกาแฟอีกรอบนึงซะบ่ว่าซั่นค่ะก็เลยเอาค่ะมื้อนี้นะคะ ขอให้คุณผู้ชม มันๆให้มีโชคดีนะคะ สิ่งใดที่คิดก็ขอให้สมปรารถนาคิดตั้งใจอยากได้สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นคือใจคิดใจปรารถนาเนาะค่ะจินตนาก็ขอให้คุณผู้ชมจงสุขภาพดีแข็งแรงทุกคนเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ที่เขามาเบิ่งช่องจินตนา Channel เบิ่งแนวทางก็ขอให้มันหมานค่ะ ขอให้ มีโชคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยค่ะ เดี๋ยวปีนี้จินตนาตั้งใจจะไปหาแนวทางฮานอยมาฝากคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าฮานอย จินตนาจะไปเรียนสูตรน้ำเพลินมากค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่า มีผู้แนะนำว่าคือบ่มาเรียนสูตรเอา สูตรฮานอยว่าสั่นค่ะ เดี๋ยวจินตนาจะเริ่มใหม่เนาะค่ะคุณผู้ชม ว่าปีนี้สิเป็นจังไดเพราะว่าทิ้งงานเสริมสวยแล้วงานหน้าร้าน รู้สึกว่าเบาลงน้อยลงนะคะ ลูกค้าน้อยลง จินตนาก็เอาเป็นเพราะว่าเรามานั่งทำเขียนเลขอยู่ย่ำมีลูกค้ามาเนาะค่ะ มันก็เลย พลาดตรงนั้นค่ะพลาดโอกาสที่จะหาเงิน เพราะฉะนั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วก็มานำทางนี้แล้วก็เห็นเลขคณิตคิดในใจนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็เอามาฝากคุณผู้ชมนะคะหาสิ่งที่ดีๆเอามาฝากคุณผู้ชม เปลี่ยนแปลงใหม่ค่ะคุณผู้ชมปีใหม่แล้วเนาะสิเป็นคือจังจินตนาตั้งใจบ่นั่นกะถาเบิงค่ะคุณผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มีทั้งหมด6เซียนค่ะ6อาจารย์6เซียนนะคะ มีเซียนอ้ายเซียนอุดร ยายนางตำลาว แล้วก็3ตัวมาตัวแอดจินนะคะแล้วก็ อาจารย์ต้อย คนบ้าหวยแล้วก็อาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ 6 เซียนค่ะคุณผู้ชมในคลิปนี้นะคะ เอาขอให้คุณผู้ชมหมานและมันหมานแล้วก็โชคดีของวันที่ 3 มกราคม 2568 มือเริ่มต้นลาวพัฒนางวดแรกของปี 68 เนาะค่ะเนาะขอให้มันหมานสุขคนค่ะ ที่เขามาเบิ่งแนวทาง จินตนาขอขอบพระคุณหลายๆค่ะ ที่ติดตามมาตลอดเนาะผู้ที่เขามาใหม่ค่ะแล้วก็ผู้ที่อยู่กับจินตนามาตลอดก็คือ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็ เจ้าของแนวทางค่ะ เจ้าของแนวทาง ไม่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยค่ะ ทุกคนนะคะ จินตนาก็ขอกราบขอบพระคุณค่ะ ที่ให้แนวทางมาฝากพี่ฝากน้องทางช่องจินตนา Channel กันนะคะ จินตนาก็บ่มีหยังที่สิให้เนาะค่ะบ่ทันได้มีรายได้เทื่อบ่มีอิหยังปีใหม่อยากไปกราบขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ค่ะ แต่ว่ารอๆจักหน่อยเด้อค่ะ เจ้าของแนวทาง ตอนนี้ยังขัดๆอยู่ค่ะรอให้ดีขึ้นจักหน่อยก่อนเนาะค่ะเนาะ เผื่อมีรายได้จากเสริมสวยก็ช่าง ถ้ามีก็จินตนาก็จะ ไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าปีหนึ่งเขามาแล้วค่ะ 10 เดือนที่จินตนาทำช่อง YouTube มา แล้วก็นำแนวทางมาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้นะคะ ก็ขอให้โชคดีทุกคนเด้อค่ะ ที่เขามาเบิ่งแนวทาง ขอบพระคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ไปดูแนวทางกันเลยค่ะ ค่ะลาวพัฒนาของเซียนอ้ายค่ะคุณผู้ชมเซียนอ้ายวันที่ 3 วันศุกร์วันนี้ค่ะ ให้แนวทางลาวพัฒนาวิ่ง 9 กับ 5 ค่ะคุณผู้ชมตัวเลขติดมี 3 1 8 จับคู่ใส่กับ 9 และ 5 นะคะ ค่ะแล้วก็ วันนี้ค่ะ เซียนอ้ายให้วิ่ง 9 กับ 5 บนล่าง จับคู่ให้ 91 93 98 53 51 58 ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เน้น 91 93 51 แล้วก็ 53 ค่ะเป็นตัวเน้น แล้วก็ตัวกันมี 81 แล้วก็ 11 ค่ะคุณผู้ชมถ้าเทือมาเนาะค่ะเนาะกันไว้ค่ะคุณผู้ชม ที่ผ่านมาค่ะ หลุดไปค่ะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมา งวดนี้ขอให้มันนะคะขอให้โชคดีทุกคนค่ะ ที่เห็นแนวทางเนาะจินตนาขอขอบพระคุณหลายๆค่ะเซียนอ้ายนะคะ ที่ให้แนวทางแบ่งปันกับคุณผู้ชมให้เห็นกันค่ะ ต่อไปเซียนอุดรนะคะเซียนอุดร เซียนอุดรงวดที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชม ปังมากค่ะ เข้า56นะคะหายมา56แล้วก็โตวินกับเขาค่ะ คุณผู้ชม งวดนี้นะคะ วิ่ง 3 กับ 1 บนล่างค่ะ แล้วก็ ตัววินมี 7 8 9 ค่ะ จับคู่ 3 7 3 8 3 9 7 1 8 1 9 1 เบิ้ล 1 1 9 9 ค่ะเทือมาค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นเน้น 3 7 3 8 แล้วก็7 1 7 7 1 กับ 8 1 ค่ะ คุณผู้ชมขอบพระคุณหลายๆค่ะเซียนอุดรนะคะ ที่ผ่านมาเข้าตัวกลับงวดนี้ขอให้เข้าตัวตรงๆเด้อค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ เซียนอุดรนะคะ ไปต่อเลยค่ะ เดี๋ยวจินตนาจะเป็นไข้แล้วคอแห้งค่ะ คุณผู้ชม กินยาพาราไอ้นั่น ไทลินอลไปแล้วเรียบร้อยค่ะ ของยายนางตำลาว งวดที่ผ่านมาเข้าแต่ตัววิ่งนะคะ คุณผู้ชม เข้าแต่ตัววิ่งค่ะ วิ่ง 5 กับ 9 ค่ะ ที่ผ่านมานะคะ เข้าทั้งบนและล่างค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่า 2 6 5 ไปบนเนาะ ก็มี 5 ติดอยู่ค่ะ 92 ก็มี 9 อยู่เนาะค่ะ เกือบจับคู่เข้า แต่ว่าสลับกันค่ะคุณผู้ชม 59 กับ 52 นี่แหละ มาสลับกันเนาะ จริงๆ แล้วเอา 9 กับ 2 มาใส่กัน เอา 6 กับ 5 มาใส่กัน ก็คือสิไปกันได้อยู่ค่ะคุณผู้ชม งวดนี้ค่ะคุณผู้ชมให้ 2 มาเหมือนเดิม 2 กับ 7 ค่ะ จับคู่ค่ะ 20 21 27 70 78 79 ค่ะ อาจารย์ต้อยเพิ่นบอกว่า 7 ดับ แต่ว่าจินตนาได้สูตร 7 นะคะ 7 เด่นอยู่ค่ะ 7 กับ 9 เด่นมากเลยค่ะ ก็เลยจับ 2 มาใส่ค่ะคุณผู้ชม เอางวดนี้ค่ะ กัน 81 แล้วก็ 89 ด้วยค่ะ ของยายนางตำลาวนะคะ ไปต่อค่ะ ของแอดจินค่ะ ของแอดจินงวดที่ผ่านมา เกือบเข้ากับบ่เข้าเนาะค่ะ ให้ 7 กับ 6 มา ตัววิ่งนะคะคุณผู้ชม เข้าแค่ตัววิ่งก็คือ 6 นะคะ จับคู่ให้บ่ฮอด สลับกันกับ 75 ก็สิดีดอก ก็สิเข้าอยู่เนาะค่ะเนาะ 62 ก็มาสลับกันกับอัน 97 นี่ซะ ก็สิเข้ากัน เอางวดนี้ค่ะคุณผู้ชมให้มา 5 กับ 6 เป็นตัววิ่งค่ะ จับคู่ให้ 52 62 54 68 แล้วก็ 59 69 ค่ะ เน้นให้พร้อมค่ะคุณผู้ชม ทุกตัวเลยมีความสำคัญนะคะ จินตนาขอให้คุณผู้ชมที่เห็นแนวทางค่ะ ขอให้มันๆ นะคะ ขอให้วันนี้ขอให้โชคดีกันทุกคนเด้อค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งแนวทางทางช่องจินตนา Channel ค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับจินตนาค่ะ แล้วก็มื้อนี้ก็ขอให้ ยังไงก็ขอให้โชคดีต้นปีนะคะ เพราะว่าลาวพัฒนามื้อนี้เป็นงวดแรกของปี 68 นะคะ วันนี้วันศุกร์ค่ะ คุณผู้ชม อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ให้วิ่ง 5 บนล่าง 4 ค่ะ 5 บนล่าง 4 จับคู่ให้ 93 94 แล้วก็ตัวรองก็คือ 81 แล้วก็ 55 ค่ะ เบิ้ล 55 เนาะ แล้วก็เพิ่นเน้น 93 94 ค่ะ คุณผู้ชม สามตัวค่ะ มีด้วยกันสามหางก็คือ 593 594 581 ค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอค่ะ ที่ผ่านมาเข้าแต่ตัววิ่งค่ะ ตัววิ่งก็คือ 5 นะคะ เข้า 5 ตัวเดียว เพิ่นให้เกินไปหน่อยนึง แต้มหนึ่งค่ะ คุณผู้ชม อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ให้ 75 มาเนาะ ผลออก 65 ค่ะ ของอาจารย์ต้อยค่ะ คุณผู้ชม อาจารย์ต้อยคนบ้าหวยงวดที่แล้วเพิ่นไม่ได้ให้มาเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าดับ 7 ค่ะ คุณผู้ชมดูเลขดับดีๆ ค่ะ ดับ 7 ว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชม ดับ 7 บนล่าง บ่รู้สิดับอยู่บ่เนาะค่ะเนาะ งวดนี้ค่ะ คุณผู้ชม อาจารย์ต้อยให้ลาวพัฒนาวันที่ 3 เดือนมกราคม 2568 ค่ะ วิ่งสามตัวนี้เลย ไม่มีสามตัวนี้ไม่ถูกหวยว่าซั่นเพิ่นว่า มี 2 มี 3 มี 8 ค่ะ 2 3 8 ค่ะ เลขติดก็มี 0 1 5 แล้วก็จับคู่ค่ะ มี 30 80 52 35 85 21 ค่ะ เอาตัวใดสิมาค่ะ คุณผู้ชม ก็คือเป็นแนวทางเด้อค่ะ คุณผู้ชม ขอให้มันๆ ขอให้คุณผู้ชมจงโชคดีทุกคนค่ะ ขอบพระคุณที่กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับจินตนานะคะ มื้อนี้ก็ไข้ค่ะคุณผู้ชม เป็นไข้แล้วเสียงแหงค่ะ กินยาพาราลงไปแล้ว แต่ว่าดีขึ้นนะคะ บ่ง่วงคักคือเมื่อกี้ เกือบเป็นลงแนวทางบ่ได้ มื้อนี้ขอให้คุณผู้ชม อย่าเจ็บอย่าไข้นะคะ คุณผู้ชม จินตนารับเอาหมดแล้ว ขอให้คุณผู้ชมจงโชคดีทุกคนเด้อค่ะ ขอบพระคุณที่กดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะ